สวัสดีครับวันนี้เราก็พานกมาปล่อยบินอิสระข้างหอนะครับผมทุ่งนาข้างหอ โอเคครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับไป 1 2 3เอ้ย ไปแล้วไปแล้ว โอเคเก่งมากมาแล้วไป1 2 3ไป ไปโดนเลยไป ไป ไข่เน่า โอ เค โดน โอเคไป โดเนท โดเนทโดเนทมา โดเนทวู้ วู้โอ้ยโดเนท โดเนทมาแล้ว วู้ โดเนท โดเนทมา ไหนวะ โดเนทโดเนทวู้ เร็ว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  เร็ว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  โดเนท มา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  เพื่อนอยู่นี่ โดเนท โดเนท วู้โดเนท เย้เก่งมากลูกโอ้โหนึกว่ามึงจะไม่ลงเอาไปอีกแล้ว ตกใจนกธรรมชาติแน่เลย งานเข้าแล้วต้องเก็บนกแล้ว มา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  เร็วเร็ว งานเข้าแล้วกูงานนกธรรมชาติเพียบเลย โดเนทบีไม่ลงเลย วู้โดเนท โดเนทมาปิ๊บปิ๊บ โดเนทมึงนี่คึกคักจังเลย โอเคธรรมชาติมาบินเยอะเลยครับเมื่อกี้โดเนทไม่ลงเลยตามนกธรรมชาติไป โอเคจะบินต่อหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าจะบินต่อหรือเปล่า 1 2 3ไป โดเนทเข้าไปแล้วลูก โดเนทไม่ไปเอาใหม่เอาใหม่ มาอีกรอบนึง 1 2 3ไป แล้ว ไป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  อยากได้รูปตอนบินบ้าง ลงมา โอเคครับลงหมดแล้ว1 2 3ไป
ไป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 เลย
ไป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 
ไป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 
<laughs> ไปแล้วพวกพาแวะแล้ว
นี่ไม่ถึงไหม
โอเคครับปล่อยกันอีกสักรอบครับ ไป 1 2 3ไป ไปแล้วไป ไปต่อไปต่อ
ตลอดน้ำเลย
ไป
ตัวลองไม่
โอเค เหนื่อยแล้วมั้งเนี่ย ลงหมดแล้วครับ
ได้สองรอบเอง
ไป
ตัวลองใครออก
โอเคครับปล่อยบินอีกสักรอบครับก่อนจะมืด มา
ตัวเดี๋ยว ใครออก
เยี่ยมเด้อ
ตัวลองใครออก ไป
ไปครับ
ตัวนี้ไป
ลองโยนฝั่งนู้นไหมครับ
เอามา
1 2 3 ไป
ไป
ไปแล้ว
เอามาไปแล้ว
ไป <laughs> ไม่บินแล้วมั้ง โอเคกลับมาแล้วครับ โอเคครับบรรยากาศบินวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ